สระในภาษาไทยมี ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง แบ่งเป็นสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว อะอา อะอา อิอี อิอี อึอือ อึอือ อุอู อุอู เอเอ เอเอ แอะแอ แอะแอ โอโอ โอโอ ออ ออ เออเออ เออเออ เอียเอีย เอียเอีย เอือเอือ เอือเอือ อัวอัว อัวอัว อำ อำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย ไอ ไอ เอา เอา รึรือ รึรือ ลึลือ ลึลือ